ฮุสนาช้อบ สินค้าดีสำหรับคนรักสุขภาพ นึกถึงสินค้าสมุนไพร สินค้าเพื่อสุขภาพ นึกถึงฮุสนาช้อบ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮุสนาช้อปครับ พบกับสินค้าเรื่องของการดูแลสุขภาพมากมายในฮุสนาช้อป กว่า 10 ปีครับที่ดำเนินการมาถึงจุดนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวของสุขภาพ และวันนี้เราก็จะแนะนำและบอก นะวิธีการดูแลสุขภาพ และบอกถึงความรู้ความเป็นมาของการป่วยให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ผมฮาซันสันฤทัยครับ กับฮุสนาช้อปวันนี้เรามีสินค้าสมุนไพร เป็นสมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพ สาเหตุของการป่วยในยุคปัจจุบันนั้นมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการกิน การกินที่ส่งผลทำให้เกิดอาการป่วย กินบางอย่างเปรี้ยวไปหวานไปเค็มไป ส่งผลให้เกิดผลกระทบมากมาย สภาพแวดล้อมสภาพภูมิอากาศ นะครับสิ่งที่เราต้องเผชิญความเครียด เหมือนที่คำบอกว่าเครียดลงกระเพาะแล้วมันจะป่วยง่าย นี่คือที่มาที่ไปของ โรคที่ทำให้คนทุกคนได้เป็น ชีวิตของคนเรานั้นครับมีโรคอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบที่1คือโรคติดเชื้อ โรคติดเชื้อนะฮะเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับได้ทุกคนนะฮะ ซึ่งโรคติดเชื้อนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนโดยการแพร่เชื้อ แต่โรคประเภทที่2นั่นคือโรคที่ไม่ใช่โรคติดเชื้อ เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายครับ ท่านผู้ชมครับ โรคความเสื่อมของร่างกายนั้นนะฮะมีชื่อเรียกตามลักษณะของอาการ อาการที่เป็นกันอยู่จะมีลักษณะบ่งบอกนะครับแต่ก่อนจะเป็นโรคเหล่านี้ได้นะฮะเขาบอกว่ามันเกิดจากสภาพ นะฮะที่เราต้องกินอยู่ทุกวันเนี่ย สภาพแวดล้อมสภาพที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกวันเนี่ย การกินครับ การหายใจเนี่ยนะครับมลพิษที่อยู่ในอากาศนี่แหละฮะ นะครับแต่ผลสรุปทางด้านการแพทย์ที่พยายามย้ำเสมอว่า มนุษย์เรานั้นครับสาเหตุหลักๆการป่วยมาจากการกินกินที่เราตามใจชอบกินแล้วเราไม่สามารถเลือกได้นะครับบางคนก็ไม่มีเวลาที่จะเลือกบางคนก็ทำงานหนักเกินไปพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลทำให้เกิดผลกระทบตามมาเยอะแยะมากมาย และโรคอีกหนึ่งอย่างที่ส่งผลกระทบและเป็นมากที่สุดและเมื่อเป็นไปแล้วมันจะไม่ย้อนกลับมา นั่นคือโรคที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะที่เรียกว่าไต อวัยวะของคนเรานั้นมี5ส่วนหลักๆครับ ที่หลายคนนี้รู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือนะฮะตับไตหัวใจม้ามปอด นะครับผมตับไตหัวใจม้ามปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับมีหน้าที่แตกต่างกันไปในหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละอวัยวะนั้นส่งผลกระทบต่อระบบร่างกายทั้งหมดฮะเมื่ออวัยวะหัวใจเสื่อมก็จะเป็นโรคหัวใจเมื่อไตเสื่อมก็จะเป็นโรคไต การที่จะเป็นป่วยเป็นโรคเหล่านี้ได้นั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและการกินและอายุของเราที่เพิ่มขึ้น แต่ปรากฏว่าในยุคปัจจุบันนี้ครับพี่ท่านผู้ชมครับ อายุน้อยก็เป็นได้ เนื่องด้วยเหตุผลนี่แหละฮะที่ผมพยายามย้ำว่าการกินดังนั้นตอนนี้เราจะนำเสนอการกินเพื่อแก้ไขปัญหาด้วย นะครับโรคไตเมื่อเป็นแล้วต้องรักษายังไงบ้าง นะฮะโรคไตเนี่ยเมื่อเป็นแล้วนี่ก็เราต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำฮะ โดยเฉพาะการเป็นโรคไตเขาบอกว่าโรคคนรวย เป็นโรคที่ต้องเสียตังค์นะครับนะฮะเป็นโรคที่เป็นแล้วเนี่ยเรื้อรังนะครับแล้วอะไรอีกที่เกี่ยวกับไตครับนิ่วในไต นิ่วในถุงน้ำดีนะครับปัสสาวะบ่อยปัสสาวะขัดปัสสาวะขุ่นปัสสาวะข้นสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ดังนั้นวิถีชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตแต่ละวันกินเข้าไป นะครับมันก็เกิดการสะสมในร่างกายแต่เราจะกินอะไรเข้าไปเพื่อช่วยแก้ปัญหา ดังนั้นวันนี้ผมขอนำเสนอครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะฮะเพื่อดูแลสุขภาพของท่าน ให้สุขภาพของท่านนะครับดูแลตั้งแต่ช่วงล่างถึงช่วงบนนะฮะ ดังนั้นวันนี้ช่วงล่างของเรามีอะไรบ้างมีตับมีไตนะครับช่วงบนนะครับหัวใจนะฮะวันนี้เราจะเน้นที่ช่วงของไตหรืออวัยวะสำคัญที่เรียกว่าไตทำหน้าที่ในการฟอกเลือด ไตของคนเรานั้นถ้าเกิดมันเสื่อมลงไปแล้ว มันจะย้อนกลับมายากและผู้หนึ่งผู้ใดที่ฟอกไตแล้วมันก็จะกลับมายากมากนะครับหรือไตที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีต่อมลูกหมากโตปัสสาวะขัดปัสสาวะขุ่นปัสสาวะข้นปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่สุดนะฮะฉี่เรี่ยราดหรือเรียกว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ คนที่กลั้นปัสสาวะอยู่ในชีวิตลำบากมากนะฮะ และปัญหานี้ก็เกิดขึ้นนะครับกับคนผู้สูงวัยเยอะเลยฮะ ส่งผลให้เกิดปัญหาครอบครัวไม่มีคนดูแล นะครับไม่มีคนดูแลไม่มีคนใส่ใจเพราะปัสสาวะมันฉี่เรี่ยราดเลยนะฮะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ดังนั้นชีวิตของคนเรานั้นสามารถที่จะรักษาโรคเหล่านี้ได้ คนเรานะครับมียาอยู่2ทาง ทางที่1ก็คือยาปฏิชีวนะหรือยาแผนปัจจุบัน นั่นกินเพื่อช่วยบรรเทาอาการ ทางที่2ก็คือการใช้ธรรมชาติบำบัด เขาบอกธรรมชาติบำบัดเนี่ยมองที่ตัวเราด้วย ตัวเราเนี่ยมีระบบภูมิต้านทานอยู่นะครับแต่เมื่ออายุมันมากขึ้นภูมิต้านทานไม่พอมันต้องใช้ตัวช่วยเข้าไป และไอ้ตัวช่วยตรงนี้แหละฮะมันคือสมุนไพรหรือมันเป็นอาหารมาจากธรรมชาติ วันนี้ผมขอนำเสนอยาเบอร์ 2ตราฮุสนา เป็นยาสมุนไพรที่มีมาเป็นร้อยๆปีแล้วฮะ สรรพคุณนี่นะครับผม บ่งบอกว่ามีสมุนไพรอยู่ในนี้หลายชนิดด้วยกัน สิ่งที่อยู่ในกระปุกนี้นะฮะนี่เลยฮะผม พี่น้องครับ สดาน ม้ากระทืบโรง เจตภูเพลิงโคคานกำลังอนุมาน นะฮะพลังเสือโคร่ง ลูกยอกระชายดำรากขิงนี่คือสุดยอดสมุนไพรไทยที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่ในยุคโบราณครับมาถึงพวกเรา ดังนั้นวันนี้ครับผ่านการขึ้นทะเบียนยาอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วหมายถึงว่ามีการขึ้นทะเบียนยาการขึ้นทะเบียนยาหมายถึงมีการตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลขทะเบียนที่ G531/53 สามารถเช็คได้นะครับนะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ได้ทดสอบมาแล้วในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาในการจัดจำหน่ายผ่านฮุสนาช็อปมา ผลที่ได้รับและสรรพคุณที่เห็นผลจริงนั่นก็คือในเรื่องของปัสสาวะขัด ปัสสาวะขุ่นปัสสาวะข้นปัสสาวะบ่อยนะครับกระปิดกระปอยต่อมลูกหมากโตนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีนะครับบำรุงกำหนัด และคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับด้านไตเสื่อมนะครับสามารถกินสมุนไพรตัวนี้ได้นะครับคนที่อยากดูแลสมุนไพรอยากดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรสามารถรับประทานสมุนไพรยาเบอร์ 2 ได้ ยาเบอร์ 2 ตราฮุสนาย้ำอีกครั้งหนึ่ง ดูแลสุขภาพไม่ว่าท่านเป็นชายหรือไม่ว่าท่านเป็นหญิงสามารถกินยาเบอร์ 2 ได้ ในราคาพิเศษแค่เพียงกระปุกละ300 บาท80 แคปซูลวิธีการรับประทานไม่ยากครับเช้า2เย็น2นะครับถ้าไม่ป่วย ให้กิน เช้า1เย็น1ได้ แต่ถ้าป่วยเยอะให้กินเช้า2เย็น2คือปริมาณของความต้องการในการดูแลสุขภาพแตกต่างกันไปนะครับคนไม่ป่วยกินเพื่อป้องกันคนป่วยกินเพื่อรักษา ด้วยสมุนไพรยาเบอร์ 2 ตราฮุสนากินได้ทั้งผู้ชายและหญิงนะครับไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงเพราะเป็นยาสมุนไพรแท้ๆ 100% ขึ้นทะเบียนยาอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ท่านสามารถสั่งซื้อนะครับหรือสนใจสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 543 7031 หรือจะเป็น Facebook ฮุสนาช็อปนะครับเข้าไปนะฮะแล้วก็ค้นหาคำว่าฮุสนาช็อปพิมพ์ว่าฮุสนาช็อปเลยไปหน้า Facebook จะมีตัวอย่างผู้ป่วยที่เคยกินสมุนไพรยาเบอร์ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาบอกให้ท่านนะครับบอกแนะนำให้ท่านเพื่อที่จะให้ท่านนั้นนะครับได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองกระปุกละ300 บาทครับ ส่งทั่วประเทศ นะครับนี่คือสมุนไพรที่เหมาะสำหรับคนดูแลสุขภาพด้วยยาสมุนไพร กับเพื่อคนรักสุขภาพฮุสนาช็อปครับ
รูปแบบการสั่งซื้อ และจัดส่งสินค้า โอนเงินมาที่บัญชี หรือจ่ายเงินผ่านธนาณัติออนไลน์ ส่งหลักฐานการโอนมาที่ LINE ทีมงานจะทำการจัดส่งสินค้าให้ทันที